วันนี้ 15 กันยายน 2568 นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการพัฒนาศักยภาพ การดำเนินงานและบริหารจัดการ กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง ปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมส้มโอหอมควนลังชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง โดยมีคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลัง หัวหน้าส่วนราชการทุกสำนัก กอง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม เพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินงาน และบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และมีประสิทธิภาพ ให้แก่คณะกรรมการที่ปรึกษา คณะอนุกรรมการฝ่ายต่างๆ ของกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง ภาคีเครือข่ายทางสุขภาพ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจำนวน 50 คน เข้ารับการอบรมดังกล่าว โดยมีนายสมศักดิ์เหมรา และนางสาวกฤษณาละอองสุวรรณ เป็นวิทยากรให้ความรู้และความเข้าใจในเรื่องของหลักเกณฑ์ ระเบียบ ประกาศ และคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน และบริหารจัดการระบบทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ และเพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินงาน และบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง ให้มีผลการประเมินกองทุนในระดับศักยภาพดีระดับ A โดยภายหลังจากการฝึกอบรม จะเดินทางไปทัศนศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ 16-18 กันยายน 2568 ต่อไป